อ่ะก็ part นี้เป็น part ที่สิบสี่แล้วนะครับ part นี้จบเกมแน่นอน จบชัวร์ดูทรงแล้วเพราะว่า ไอเกมนี้นะครับ มันชื่อ The Last of Us นะครับ Part ทู Part ทู ก็คือภาคสองนั่นเองเออเมื่อกี้นี้ก็ เปิดไลฟ์ไปทีแล้วพูดคล่องกว่านี้อีกไอ้เหี้ยไม่ติดเอออ่ะคราวนี้ติดโอเคนะครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับ เนี่ยแหละถือเป็นการสนับสนุนช่องเราแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็วาง description caption อะไรไปในตัวด้วยเลยนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับอยากสนับสนุนช่องเราก็ด้านล่างด้านล่างคลิปเลย ด้านล่างคลิปก็ยังมี เขาเรียกปุ่ม Super Thanks นะครับก็เป็นงาน donate มาได้เลยหรือว่าจะเป็นการ สมัครสมาชิกก็แค่ยี่สิบบาทเองหรือสมัครเป็น Super Chat Super Sticker ไว้ก็ได้นะครับผม เอออันนี้ก็สนับสนุนเต็มที่หน่อยเออสำหรับใครที่อยากได้จอยสวยๆนะครับหรือเกมสวยๆนะ ก็ ราคาสวยๆเกมราคาสวยๆจอย สีสันสวยๆก็คลิกที่ ด้านซ้าย มุมซ้ายล่างนะครับนั่นแหละเราก็มีจอยมีเกมอะไรมาให้เป็น Affiliate นะครับไม่ใช่ของเราเองนะอ่า เราก็จะได้ส่วนแบ่งนิดหน่อย ขอบพระคุณด้วยนะครับโอเคตอนนี้ทุกอย่างเริ่มพร้อมแล้ว อ่าผมเช็คนิดนึงนะครับ โอเคทุกอย่างพร้อมครับเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยนะครับ สำหรับไอ ความเดิมตอนที่แล้วนะครับก็คือ เอลลี่นะครับเขาก็จะมาตามล้างแค้นนะครับจะมาตามหาแอบบี้เนาะเออ ความเดิมตอนที่แล้วนะครับเอลลี่เขาก็จะตามมามาตามหาแอบบี้นะครับเรื่องด้วยว่าลุงไอ้คุณอาโจเอลครับไอ้คุณอาโอ้ยกูเป็นอะไรวะวันนี้คุณอาทอมมี่นะครับได้มาบอก เบาะแสนะครับว่ามีคนเจอ ผู้หญิงกับเด็กก็ลักษณะเหมือนแอบบี้กับเลฟเลยอืมก็เลย แอบบี้นะนอนไม่หลับนะครับเขาก็ฝันร้ายนะครับ เรื่องด้วยว่าภาพมันติดตาอยู่นะตอนที่ลุงโจเอลนะโดนฆ่าตายเขาก็เลยจำเป็นจะต้องมาล้างแค้นแล้วครั้งนี้เดี๋ยวเราปิดฉากแค้นกันที่คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ลุย ไปครับไม่มีพันทำเพลง ให้เสียเวลาช้างลุยครับ อ๋อเอาไม้ขัดไว้กูขัดไว้เองลืม ขัดไว้ตั้งแต่ตอนที่แล้ว โอเคครับไป ไปไหนวะ มาดูความโง่ของผมนะครับ ไปไหนวะ ไอ้เหี้ย มันตื่นไป อ้าวไอ้เหี้ยเปิดมากูโดนก่อนเลยมึง อ๋อ อังละบลางเล่นบลางจกไปที่ตาครับ พี่ไปที่น้องน้อย เอาเฮ้ยพวกนั้นช่วยเว้ย น้องบ้าเอ้ย ฉันได้กุญแจแล้วเออดีเฮียเล่นแม่งซะ แมวปืน
All right, come on, let's go.
เร็วเข้าไปกัน แอบบี้อยู่ไหน
Keep back.
เธอโดนกัดมา
Hey, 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 hey.
เฮ้ยอย่าเอาไอ้นั่นมาขู่ฉันเว้ย
Abby tried to escape.
แอบบี้พยายามหนีเว้ย หล่อนอยู่ข้างล่างตรงเสาอะ
Head down to the beach.
เสาเหรอ
You won't miss it.
ลงไปที่ชายหาดเลยหาดไม่สะอี แล้วก็จะเจอ
She's probably already.
เจอแอบบี้หาดไม่สะอีอยู่ที่นั่นไป
Come on!
ไวซะด้วย เรื่องเฮี้ยนี่เร็ว ไอ้เรื่องเมื่อกี้พูดดีๆไม่เร็ว ไปครับไปกันให้จบเกม อังไม่ได้นาง อ่ะดูอยู่แล้วสองคนครับเดียวเองแจ๋วเลย
เดี๋ยวลาแล้วนี้
นั่น ทำปล่อย ไป ให้เขาเลยให้เขาเต็มที่นี่ ไปแกอยู่ไหนวะแอบบี้
บี เอฟ บี เอฟ
อืมไม่พูดอย่างอื่นเลยไป นี่อังยังอยู่ว่า เงียบจังวะนี่ ไปเอาเลยครับ ทำงานนี่เจีย ไปเลยครับเสียงปืนหรือเสียงอะไรฟ้าผ่า พวกมันหลุดมาแล้วนักโทษแหกคุกออกมา
มีคนตัด
เปิดฉากยิงกันแล้วนะครับตรงนั้น
ลาบอกฉลองปีใหม่
ไอ้ยา ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
ไม่ช่วยไม่ได้
แอบบี้ก็เมื่อกี้โดนเขาให้ฮะที่ท้อง แอบบี้มันยังมีแผลนั้นไม่รู้มันหายยังนะครับที่มันโดน โดนแทง โดนต้นไม้แทง เฮ้ย นี่คือมึงวิ่งสุดของมึงเลยใช่ไหมเนี่ยเอ้ยเอลลี่บอกเอลลี่ไปเฮียเมื่อกี้บอกแอบบี้ ไป ไปครับไปตามทางไปตามทางที่เธอย่อมรู้ดีใครคนที่ถูกใจเธอหลายอย่างนี่ เอาละ อ่ะเจอเสาแล้วครับแต่ยังไม่เจอแอบบี้แม่เจ้า แม่ใครวะ แอบบี้มึงอยู่ไหนแอบบี้ไงครับ นี่นะอีตัวนี้ป่าผมเปียก
ดูชายัน
ผมเปียมาเรียใบตองอาตีกองตะลุ่มตะเมงไม่ใช่
เฮ้ยที่แกเป็นกระดูก
แม่งโหดจัดครับแม่ง
เผาทิ้งเลยครับ
แขวนแขวนแขวนให้ตายห่า นี่ผมสั้นไปแล้วครับแอบบี้ผอมเลยมึง ช่วยฉันที ขอละ มันไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยแล้วมันโดนตากแดดตากลมตากฝนอยู่ตลอดอ่ะ มันแกนี่ แม่งแขวนลืมเลยทิ้งไว้เลยอ่ะเหี้ยโคตรเลวเลยแล้วดูดิขาเขาต้องอยู่ท่านั้นนะ อ่ะ ช่วยแอบบี้ลงมาครับ ล่วง จากที่กล้ามใหญ่ๆอ่ะ แขนใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆอ่ะแม่งหมดเลย ไอเลฟยังอยู่ไหมเลฟ เฮ้ยเชี่ยเลฟแม่งโตแล้วนะ แม่งโตขึ้นมาอีก step หนึ่งแล้วนะ
Abby. I got you.
ไม่เป็นไรนะไป
I got you.
หายตีนไปแล้วไอเลฟเลฟตีน ได้ตัวแล้วไป ไอ้เชี่ย
They're both this way.
เรืออยู่ทางนั้น ไอสัตว์กูไม่ได้จะหนีกูจะมาฆ่ามึงไอ้เหี้ย แหมเรืออยู่ทางนั้นไอสัตว์
ตีเมียอะไรอีกเนี่ย อ๋อไม่ตี เริ่มไม่ไหวแล้ว
ตามไปครับตามโดนตูดแอบบี้ไปกัน เอ้ผู้ชมไปไหนกันหมดอ้าวสามไลค์ขอบใจนะครับ มาดูอีกทีสามไลค์ขอบใจนะครับ ไปเอาเจอเรือแล้วครับ
ล่องเรือนะครับ
ล่องเรือหารัก ต่อตลอดนี่เป็นไงดูกระเป๋าเป้ เอลลี่อีกแล้วกระเป๋าเป้ปิดไม่สนิทอีกแล้ว ลืมไปเลยนะเรื่องกระเป๋าเป้ชอบปิดไม่สนิทเนี่ย อ่ะไปครับตอนนี้ แอบบี้กำลังจะหนีครับ
ล็อกต่อยไหม
เกมมันน่าจะให้เล่นไปตามเนื้อเรื่องนะสำหรับเกมนี้มันจะมีแบบบางเกมที่แบบ จะปล่อยหรือไม่ปล่อยอะไรอย่างนี้
ตัวเลือก
อ่า ใช่มีตัวเลือกอันนี้ไม่น่าจะมีคิดว่า คิดว่าก่อน คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่มากนะไอ้เย็ดแม่เฮ้ย ไปเลยแม่ไม่มีสาวเลยว่ะ
จุ๊บจุ๊บป๊อก
นี่ไงภาพแม่งติดตานะครับ ไอ้สัตว์มึงฆ่าลุงโจไอ้เหี้ยแล้วกูจะปล่อยมึงไปดีป่ะวะมอง
เขาตายเพราะอะไรนะโจเอล
โอ้โหอย่างนี้ต้องไปย้อนดูครับที่ part แรกๆนี่
เป็นเรื่อง
I can't let you leave.
ฉันปล่อยแกไปไม่ได้แบบ
I'm not doing this.
ได้ละเล่นบ้าง
ฉันไม่อยากสู้แล้ว
เออ
เรื่องของมึง
จิกหัวแบบนักเรียนมัธยม
นี่ไง
วางมา ไอ้เขาที่หน้าท้องไอ้เหี้ยนี่ก็อดข้าวอดน้ำจะตายห่าอยู่แล้ว
เหี้ยแห้งทั้งคู่
ไอ้เชี่ยแต่นี่ไม่บอกเอง
No.
เอลลี่ไม่บอกเองไม่
I'm not gonna fight you.
ฉันยังไม่สู้
อ่า
เอางั้นมึงก็อย่าสู้
มัน ไม่สู้ครับ
Yes, you will.
ใช่แกจะสู้ เพราะถ้าแกไม่สู้ ไอ้เฮียเล็บตีนตาย
He's not a part of this.
จะเอาไง
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเขาเลยนะ
ไม่เกี่ยวยังไงไอ้เฮียมันยิงธนูใส่
You made him a part of this.
แกดึงเขาเข้ามาเกี่ยวด้วย
ขาลุงทอมมี่ ถูกต้องไอ้สัตว์ มันยิงธนูใส่ขาทอมมี่นะไอ้เฮียทอมมี่เป็นไอ้เป๋ถึงทุกวันเนี่ยเป๋ฮะ
โอเคโอเค โอเค
ถูกถูกแต่มันก็พูดจริงดึงไอ้เฮียนี่เข้ามาเกี่ยวด้วย
เดี๋ยวกูตัดเล็บทิ้งแม่ง
มึงจะบอกไม่เกี่ยว จิ้มแม่งก่อน แอล หนึ่งหลบ สี่เหลี่ยมถูกต้อง แล้วก็สี่เหลี่ยมชกแค่นี้
เตะ เตะฟันครับฟันครับ
ฝันเยอะ ต้องเบาเสียงนิดนึงอ่ะไปแม่งเอ้ย
ชวิบฟับฟับฟับปั๊บ ปั๊บปั๊บ
แอล หนึ่งหลบไปตัว ไอ้เหี้ยสู้กับคนไม่มีมีด
นี่ นี่
มันก็จะตายหาอยู่แล้วแถมไม่มีอาวุธอีก
นี่
ไอ้เหี้ยมันไม่ชกมือเปล่าวะ
ไม่ไงสัส
ถึงคราวมันต้องตายแล้วไง
ใช่ มึงไม่รอดหรอกคน
แต่แอบบี้นี่ ไม่ไม่ฆ่าเอลลี่มาสองหนแล้วนะ ไม่ฆ่าเอลลี่มาสองครั้งแล้วด้วย
กูหลบได้ อ่ะแค่นี้เหรอ
ยังไม่รู้ว่าภาคสาม จะเป็นยังไงต่อแต่ล่าสุดนี้คุยกับคุณพอลเขามาดูช่องเราเขาบอกว่าภาคสามมันไม่มีแล้วนะครับทีมทำเกมมัน
เอ้า
ลบไปแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโคตรน่าเสียดายเลยนะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้ามันไม่มีภาคสามหรืออาจจะมีบริษัทอื่นมาซื้อไปต่อนี้เราไม่แน่
แทงไหมครับอย่างนี้แทงไหมครับแทงไหมครับ
แล้วบริษัทอื่นมาซื้อซื้อไปทำต่อก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่าไอ้พวกซื้อมาทำต่ออะไรเหี้ยนี่เยอะแยะอ่ะไปดูกันต่อเลย
โอ้โหกู
ไอ้สัตว์แม่งจมมีดเลยเหี้ย
กูทำ อะไรอยู่วะเนี่ย
เกือบจมมีดแล้วอีกนิดนึง
โอ้โหมาหมัดหมัดแล้วทีเนี้ย
ต้องมาไอ้เหี้ยเล่นเขาก็จะตายแล้วนี่ไอ้เหี้ย จิ้มเข้าไปที่เหี้ยเนินนม แอบบี้ธรรมดาก็นมไม่มีอยู่แล้วนะครับ พอผอมเนี่ยมันไอ้เหี้ยไม่เหลืออะไรเลยไข่ดาวชัดๆไอ้เหี้ยไอ้ ทางลูกต่อยมันได้บ้างไหมเนี่ย
ไม่ไง หลบได้หลบได้ หลบได้ อะไร อะไรของมึง
เอาเด็กโลบอกมาเล่น The Last of Us แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
โลก ไปดูสเต็ปด้วยอ่ะอย่าเพิ่งรีบ รอสวนรอสวน สวน อ้าว
โอ้ย
เออข้ามาค่อยดีแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาเข้าเรื่องเว้ย ส้นตีนนี่ไง
ไม่ใช่เนื้อเรื่องอันนี้อันนี้เนื้อแพ้
ไม่ใช่ในเรื่องแล้วมึงตายแล้วไอ้อ่างไอ้เหี้ยเอ้ยกาเทคเดียวผ่าน เออกูโชว์ให้ดู I will show you
อ่าน
เข้ามานี่นี่ที่กาม
เลือดจะเต็มจะตายครับสวัสดีผู้ชมด้วยครับ
อ่ะสวัสดีครับ ฟึบเห็นป่ะนี่ดูเนี่ยดูเนี่ย นี่ดูสเต็ปเนี่ย พอก่อน พอก่อน เหี้ยกูจะเสียเปรียบ นี่ไง พอก่อนยัง แอบจะชกพอดีเห็นไหมมันชกเราเราก็เลยต้องออก หัวเข้าวงในที่นี่ชอบเข้าวงในนี่ไงเข้าวงใน เลือดไหลไปลิ่มเลยเมื่อกี้ เอ้ยสัตว์ <coughs> หมดแรงทั้งคู่นะครับตอนนี้ โดนไปเยอะแล้วสัตว์
หลายดอกแล้วมึงอะหลายดอกแล้ว
โดนไปเยอะ ต่อ
จะซึมซับไหมหรือไงถุยน้ำลาย
ได้เปรียบแล้วให้หลานเลย หลานเราชอบซ้ำอยู่แล้ว
จับกดน้ำเลยครับ
เฮ้ยเหี้ยผมไปเอาความคิดชั่วๆอย่างนี้มาจากไหนวะ
เฮ้ย โอ้เชี่ยโหดจัด
ปิดปากด้วยเหี้ย
ปิดปาก มันกัดอีกกัดอีกโอ้ย เออกูต่อย กัดกูต่อย
เลือดเต็มเลยครับ น้ำในสัตว์ เอาแม่งตายเหี้ย นี่แหละครับแพลตฟอร์มที่ผมมั่นใจ แต่ต้องมาคำว่าตุยเตยเหี้ยอะไรทั้งนั้นนะนี่นี่เป็นไงของ
ตายเลย
YouTube เนี่ยเป็นไง
เออเรารักแล้วเราเชื่อมั่นในแพลตฟอร์มนี้
นี่แหละนักดนตรีปากหวานสัก
นี้
นี่แพลตฟอร์มนี้แหละเห็นไหมคิดถึงหน้าลุงโจครับมึงตายซะเหี้ย
ไม่
ไม่มีคำว่าตุยคำว่าเหี้ยอะไรทั้งนั้นนะครับนี่ไม่มีเลี่ยงคำทั้งนั้นนะครับเพราะนี่คือ YouTube ครับนี่ YouTube ไม่ใช่ว่าไม่คัดนะเขาคัดนะครับอย่างสมมติเอ้ยมันสิบแปดบวกมันอะไรเขาคัดนะครับแต่ไอ้บางแพลตฟอร์มนี่มัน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 
on air เกินไป
เออถูกต้องนี่นี่มันเรื่องเยอะอะพูดง่ายๆยิ่งคนดูเยอะยิ่งเรื่องเยอะ
Just take him.
เรานี่ลงแพลตฟอร์มนี้อย่างเดียวนะนี่
ไป เอลลี่ไม่ตั้งใจเอาตายนะครับหรือว่าเอาตายไม่ได้
เอลลี่บอกให้เขาหนีไป แต่ดูนิ้วดิเลือดไหลไม่หยุดเลย เห็นปะ
ก็อีเคียนั่นหยิบมีดมาแทงซะ
เพราะมันโดนกัดเมื่อกี้ไงนะ
อืม
ไอ้เหี้ยเลือดไหลไม่หยุดเลยอะ
นั่งสมาธิกลางน้ำ
เรื่องจริงเนี่ยเชื้อโรคแดกแล้วนะไอ้เหี้ย เลือดมันไหลเยอะมากเลยเมื่อกี้นี่เป็นริ่มเลยเหี้ย
คิดว่ามันไปรอดได้วะผมว่าตายวะ ไอแอบบีนผมว่าตายวะ
แอบบี้เมื่อกี้ก็โดนไปเยอะเลยอ่ะดูกันอยู่สามคนแล้วสามคนก็ชื่นใจแล้วอ่ะ ช่องเราช่องเล็กๆอยู่แล้ว สามคนก็ดีใจใจหาแล้วเอา ขอบคุณนะครับแวะมารับชมกันแวะมาให้กำลังใจกันขอบคุณนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ เพื่อนๆที่รับชมย้อนหลังก็กดลงกดไลค์กด subscribe ได้นะครับนี่ไงนิ้ว
นิ้วขาด
ที่โดนกัดไปเมื่อกี้นะ ดูตูดเอลลี่ไปก่อนแล้วกัน
โอ้โห
มองทะลุผ่านร่องดากไปจะเห็นต้นหญ้านิดนึง เป้ยังปิดไม่สนิทเหมือนเดิมครับสไตล์ของเอลลี่นี่ลืมไปเลยเรื่องเป้ปิดไม่สนิทเข้าบ้านไหม ลั่น กลับมาที่บ้านครับ บ้านอันแสนสุข Home sweet home
อ่า
โอ้โหนี่เราถอยหลังเรา moonwalk เลยอะ
อ่าเราดูไงสังเกตรอบๆเปิดประตูเข้าไปครับ
เข้าบ้านครับ
หาครับ
Empty มีแต่ความว่าง ไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้วนะครับดีน่ากับลูก ดีน่าพาลูกไปแล้วนะครับ
ไปดีหน้าที่อื่นแล้วครับ
ดีน่างาดำ นะ เดี๋ยวดูนะ ดีน่าก็ พาลูกย้ายหนีไปแล้วครับ พ่อเขาขอร้องเอลลี่แล้วนะว่าอย่าไปเลยอย่าไปแก้แค้นเลย การแก้แค้นมีแต่เสียกับเสีย
ได้แล้วครับ
อ่ะ มาดูครับแผ่นซีดี ข้างหลังยังมีวงพังนะ ดูจากการแต่งตัวแล้ว กีตาร์ที่ลุงโจเอลให้มานะครับ
เอา
อือฮึ ไอ้เหี้ยเศร้าอ่ะ เฮ้ยมันมีกีตาร์ลายเดอะลาสปาไอ้ที่เป็นผีเสื้อไฟไฟอย่างนี้ป่ะวะ
ไม่ใช่มีนะเป็นเรื่องเลย
เฮ้ยยี่ห้ออะไรวะน่า เทเลอร์เหรอ
อ๋อมึง นิ้วไม่พอไง
ใช่ แม่งน่าเศร้าจัด เสียงแม่งบอดนะ แม่งบอด ไอ้เหี้ยจะร้องไห้สัตว์แม่งมีสองนิ้วไอ้เหี้ย นั่นแหละ A minor seven เมื่อกี้แหละที่จับ ก็เป็น D minor nine ไปนะครับตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ก่อน
แต่ ไม่ไม่ครบด้วยได้แค่ D minor seven แล้วต้องทับ ใส่หนึ่งไป ปล่อยไว้ก็เป็น D minor nine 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 มาแต่โน้ต major ไม่ออกไอ้โน้ต minor ไม่มาไม่ได้แฟลตสามนี่ไง โชว์เทลลี่มิวสิกซะด้วย เฮ้ยไอ้เหี้ยเศร้ามาเศร้าต่ออีกครับลิขสิทธิ์จะแดกมาเนี่ยเพลงเนี่ยไอ้เหี้ย อ่าอย่าง YouTube นี่ไม่ได้เลยนะครับเรื่องเพลงเขา เออมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะอย่าง YouTube นี่ไม่ได้เลยเรื่องเพลงไม่ได้เลยนะ เขาจะซีเรียสเรื่องเพลงนะ
Hey.
ไอ้อันนั้นลงเพลงไม่น่าเป็นไรนะคิดว่า
ไม่ไม่เป็นอะไรเลยดีวะ
แต่คำพูดไม่ได้เออมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะจะว่า แต่เราก็ยังมั่นใจใน YouTube อย่างที่บอกครับเพราะเราไม่ได้เน้นเพลงอะไรอยู่แล้วเราเสพในเรื่องเกมอยู่แล้วครับ
อืม
What are you drinking?
คุณดื่มอะไรอ่ะ
Coffee.
Coffee
กาแฟ
Where'd you get that?
Uh, those people that came through last week.
Oh.
อ่าได้มันมาจากไหนอ่ะได้จากพวกที่มันเดินผ่านไปมานะ
A little embarrassed to what I had to trade.
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ อายนิดๆนะกับสิ่งที่ฉันแปลกไป ลุงโจก็น่าจะแบบไม่ได้ดื่มเหล้าป่ะ
ก็ไม่แย่เท่าไหร่
เลิกเหล้าได้ก็เลิกนะครับถ้าเลิกไม่ได้ก็งดเข้าพรรษาก่อน เอ อ
I had Seth under control.
เมื่อกี้หนูจัดการเซตเองได้นะ อะไรวะ
Yeah, I know.
ใช่ฉันรู้
And you need to stop harassing Jesse about my patrols.
แล้วคุณก็ต้องหยุดบ่นเจสซี่เกี่ยวกับการตลาดอะไรวะตะเวนนะมาไม่ทัน
หยุดบนเจสซี่เกี่ยวกับการลาดตระเวนสักทีโอเค การตลาดไหนล่ะ marketing อ่ะ ลาดตระเวนตระเวนพาร์ทเท่าพาร์ทเท่าลาดตระเวน อ่านถูกป่ะไม่รู้นะ
Dina.
ดีน่า งาดำ
นี่
Is she your girlfriend?
P A T R O N นะครับลาดตระเวนคำศัพท์
เป็น เป็นแฟนเธอเหรอ
No.
ไม่
ไม่
No, she, that was just
ไม่เธอแค่ จูบมันครั้งเดียว
one kiss. It doesn't mean anything. She just,
มันไม่มีอะไรเธอก็ แค่
I don't know why she did that.
หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงทำแบบนั้นเธอชอบดีน่าใช่ไหม
You do like her.
อืม ฉันเห็นเธอแลกลิ้นกันจนเป็นเอาตายนะ
ซื้อจากเซเว่นให้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไว้เอาไว้
งาดำ
พลาด หนูโง่จริงๆ
I have no idea what
ฟังนะฉันไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นต้องการ
that girl's intentions are, but,
อะไรแต่
but I do know that she would be lucky.
ฉันรู้ว่าดีน่าคงโชคดีถ้าได้เธอเป็นแฟน
เออ นี่เป็นไงสร้างความมั่นใจครับ confidence นี่เป็นไง
You're such an asshole.
คุณนี่แย่จริงๆ
อ้าวไอ้เหี้ยปากมึงด่ากูทำไมวะ
I'm not trying to.
I was supposed to die in that hospital.
ฉันไม่ได้ พยายามจะหนูควรจะตายที่โรงพยาบาลนั้น
My life would have fucking
ชีวิตหนูควรจะมีความหมายอะไรสักอย่าง
mattered. But you took that from me.
แต่คุณเอามันจากไปจากหนู
อ้าว ไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรอยากตาย ไม่ใช่ออฟปงศักดิ์ไม่เหลือทุกอย่างอยากตายเพลงเขาร้องอย่างนั้น
แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ เอามองหน้ากันแล้ว
อ่ะกาแฟยังมีไอร้อนอยู่เลยแจ๋วเลย
If give me a second chance,
ถ้าพระผู้เป็นเจ้าให้โอกาสครั้งที่สองกับฉันในตอนนี้ไอตอนนั้น
I would do it
ฉันก็จะทำเหมือนเดิม
all over again.
นี่เป็นไงเป็นไง
ยึดมั่น
เห็นไหมเห็นไหมโจเอลแม่งพูดเป็นไง ต่อให้กลับไปแก้ไขเรื่องนั้นได้มันก็จะช่วย เอลลี่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าโจเอลเขารักเอลลี่มากๆเลยนะ
รักเหมือนอะไรนะ
เหมือนลูกในกระเพาะจริงๆในไส้
<laughs> อืม
คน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 ละอวัยวะกันขอโทษ
ใกล้ใกล้ใกล้กันหนูก็แค่
I don't think I can ever forgive you for that.
หนู คิดว่าหนูคงไม่มีวันให้อภัยคุณเรื่องนี้ได้
ไปไปตายซะเฮีย จริงๆนะ เด็กเฮียจริงๆ
But I would like to try.
แต่หนูก็อยากลองดูนะ
I like that.
ฉันจะดีใจมากเลยล่ะ เริ่มซึ้ง
เป็นคนละตัวไหมเป็นคนละตัวไหมเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไส้กู
เป็นโจเอลเลยหนูเป็นนี่โอเค
I'll see you around.
แล้วเจอกันนะ
ได้
<laughs> เอ้ยเสียงเสียง
เอาขอโทษทีผิดตัวไม่ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่หาต้องเล่นอย่างนี้ รอกูรอล็อกนี้แหละ ต้องไวนิดนึง ไอ้เฮียให้กูพูดซะน้อยเลย ได้
คือแบบ
อ้าวครับอ่ะกลับมาที่ปัจจุบันครับ
คิดถึงอดีตครับ ตอนอยู่ไม่คิดถึงครับ
ใช่ถูกครับนี่แหละ สิ่งสำคัญนะครับเพื่อนๆหนูๆน้องๆลูกเตี่ยใครก็ตามนะครับมาดู ครับอาจจะยังไม่ใช่ ครอบครัวเราตอนนี้ยังไม่ได้กดซับก็กดซับไว้นะครับผมนี่จะได้เป็นครอบครัวเดียวกัน นี่นะครับเห็นไหม คนเรานะครับเห็นทุกอย่างนะครับยกเว้นขนตาตัวเองนะครับสิ่งที่อยู่ใกล้นั้นคนเราไม่ได้เห็นนะครับ ไปเห็นสิ่งอื่นซะหมดนะครับนี่เช่นกันครับโจเอลนี่รักมันมากเลยตายแทนได้เลย แต่มันไม่เห็นเลยนะครับว่าโจเอลรักมันขนาดไหนนะครับ แต่มันจะมาเห็นก็ตอนที่เขาไม่อยู่แล้วนั่นแหละเพราะฉะนั้น สำหรับทุกๆคนนะครับก็ อย่ามอง ผ่านอย่ามองข้ามนะครับคนที่เขารักคุณ เหลียวหลังกลับมาดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าใครกันแน่ที่รักคุณจริง นี่ผมสอนลูกหลานเสมอ แต่เป็นไง <laughs> อ่ะจริงแต่คนมันไม่รู้หรอกครับ จริงจะรู้ก็เมื่อสาย โอ้ภาพนี้สวยมากนะครับ นี่ถ้าหลังเบลออีกหน่อยสวยนะครับหน้าชัดหลังเบลอ
สวัสดีคนดูห้าคนนะครับ
อ่าเห็นไหมหลังเบลอนิดๆสวัสดีนะครับเพื่อนใหม่ เห็นไหมเป็นฉากที่เอลลี่เดินไปจากไปตรงนู้นนะครับ หลังเบลอ
สวยกว่ายี่ภาพ
โคตร art ครับ จุดตัดซ้ายด้วยหน้าชัดหลังเบลอครับเอ้ยเป็นไงไอ้เหี้ยไม่ใช่แค่ดนตรีอย่างเดียวนะ รู้เรื่องมุมภาพซะด้วย โอเคนะครับ The Last of Us จบไปเรียบร้อยแล้วครับ The Last of Us Part ทู Part ทู ก็คือภาคสองนั่นเอง The Last of Us ภาคสองจบไปเรียบร้อย ก็ ขอบใจคนดูด้วยนะครับ ถึงแวะมาดูตอนท้ายๆก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวย้อนดูได้นะครับ และเราใส่ไว้ใน playlist แล้วได้ดูเสพเนื้อเรื่องกันตั้งแต่ต้นเรื่องจริงๆเลย เข้าไปดูได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องแล้ว อยากสนับสนุนมากกว่านี้ก็ ใต้ด้านล่างคลิปเลยครับ กดคำว่า Super Thanks นะครับ donate ได้เลย หรือจะสมัครเป็นสมาชิกแค่ ยี่สิบ บาทเอง สมัคร Super Thanks ไว้ก็ได้ Super Chat ก็ได้ อ่า Super Sticker ไว้ก็ได้ เออ เออ ไม่ใช่ Super Thanks สมัคร Super Chat สมัคร Super Sticker ก็ได้ อ่า ถ้า Super Thanks ก็เป็นการขอบคุณช่องเรานะครับ เป็นการ donate เนาะ อ่า อยากได้จอยสวยๆ ได้เกมราคาถูกหน่อย มุมซ้ายล่างของจอเลยครับ อ่ะ เป็น Affiliate นะครับ เราจะได้ส่วนแบ่งนิดหน่อยไม่ใช่ของเรา อ่ะ โอเคนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปนะ เจอเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ่า สวัสดีนะครับเพื่อนคนที่ห้าฝากกดติดตามด้วยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงเจอเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวขอออกไปให้แน่ใจกันนะครับ ว่าจบชัวร์นะครับ
มี end credit หรือเปล่า
อ่า ใช่ น่าจะจบแล้วชัวร์นะครับ อ่าแหมดูอยู่ห้าคนพอดีเลยเสียดายจริงๆนะมาตอนท้ายพอดี โอเคจบแล้วชัวร์ครับ บุยบุย bye bye อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสุขภาพแข็งแรงครับทุกคนสวัสดีครับ เจอเจอกันคลิปหน้านะครับ